สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับแก้วด้วยนะครับผม แล้วก็วันนี้นะครับผม skin ปืนนะครับผมของซองควงนะคะบางคนเรียกซองม่วงนะครับมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามาแบบไหนแล้วจะหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับ
I'm living my nightmare. It is a monster. It's
โอเคครับผมก็รอบนี้นะครับมาทั้ง M1887 นะครับผมก็ตัวนี้เป็นซองม่วงเนาะอัตราการยิงบวก2นะคะความเร็ว reload บวก1แล้วก็ความแม่นยำลดลงนะคะส่วนอัคนะครับผมก็มาแล้วก็วิกเตอร์นะครับผมแล้วก็พาราฟอลนะครับมาเหมือนกันเลยมันจะอยู่ในกล่องอันนี้นะทุกคนซึ่งมันมีโอกาสที่ได้ถาวรเอาจริงๆพี่แก้วมีแล้วเหรอวะเนี่ย เพิ่งรู้ตัวเนี่ยว่ามีแล้วเนี่ยฮัลโหลว่าจะมาสุ่มตายแล้วมีแล้วถ้างั้นพี่แก้วลองเอาอันอื่นละกันนะคะเพื่อ ดูคร่าวๆละกันเนาะโอเค อ่ะพี่แก้วดูแป๊บหนึ่ง ระหว่าง อันนี้กับอันนี้ อะไรดีตืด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  เอ๊ะแต่พี่ก็มีปืนอันที่เป็นคู่อยู่ อ่ะพี่แก้วเอาอันนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าพี่แก้วขอเอาอะไรออกดี อันนี้กับอันนี้ละกัน พี่แก้วนะครับมีเพชรอยู่ที่เดี๋ยวพี่แก้วขอคำนวณเพชรแป๊บหนึ่งนะทุกคน3 4 1 2 5โอเคเดี๋ยวเรามาหมุนกันดีกว่า เอ้ยเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองก็มีซองม่วงด้วยอ่ะ <laughs> 19 diamond ต่อครับ49ฮะต่อ ต่อครับผม ตืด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 199คือ skin มาล้วนๆอ่ะเอาจริง299ฮะ โอ้โห399ครับผม นั่นแหละ และ499ฮะ499มันเป็นกล่องตัวเลือก3เปิดเพื่อสุ่มมันต้องสุ่มในนี้เหรอ นี่ไง ก็คือเอาง่ายๆว่าอ๋อมันก็คือได้หมดเลย อ๋อโอเคก็คือ อ๋อเดี๋ยวก่อนนะไม่ใช่สิได้หมดเลยแต่ว่ามันต้องเลือกแค่ชิ้นเดียวฮัลโหล มึนนะเนี่ยอ่ะพี่แก้วมี2อันนี้แล้วงั้นพี่แก้วเลือกตัวนี้แล้วกันนะคะ1อันนะคะผม มา โอเคก็ ตู้นี้นะคะผมพี่แก้วนะครับหมดไปที่ เดี๋ยวก่อนนะลบ32553 1,572 diamond นะคะผมก็คือถ้าเหมาตู้เนี่ยน้องๆจะได้ skin ปืนทุกอันแต่จะเลือกได้แค่1อันเท่านั้นนะครับผมก็ใครไม่มีซองม่วงนะคะผมอยากได้มาแล้วนะครับใครไม่มีพาราฟอลใครไม่มีวิกเตอร์ใครไม่มีอาร์นะครับผมจัดไปเลยนะคะก็ดูคลิปนี้แล้วนะคะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้พี่แก้วขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบา ย